สวัสดีครับนักเรียนทุกคนวันนี้ก็มาพบกับรายการคณิตง่ายๆ by ครูโอ๊ตอีกแล้วนะครับ สำหรับในวันนี้เราก็จะมาต่อกันเลยในเรื่องของการหาปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก การหาปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนะครับ มันมีสูตรว่ายังไงครับนี่ถ้าคุณครู กำหนดทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากมาเป็นแบบนี้ครับ <coughs> มีด้าน กว้าง ด้านยาวและมีความ สูงนะครับดังนั้นสูตรการหา ปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากคือ ปริมาตร เท่ากับขอเขียนด้านล่างนะครับ กว้าง คูณ ยาว คูณ สูงมีหน่วยเป็นลูกบาศก์หน่วยใช่ไหมครับถ้าตรงนี้นะครับคุณครูเติมเข้าไปด้านกว้างก็คือ สามหน่วย ด้านยาวคือ สี่หน่วย ความสูงคือ ห้าหน่วย นะครับ ก็จะได้ปริมาตรออกมาเป็น สามคูณสี่ สิบสอง สิบสองคูณห้าเป็น หกสิบ ลูกบาศก์หน่วย ได้คำตอบมาเป็นหกสิบลูกบาศก์หน่วยทีนี้คุณครูขอขยายมันเข้าไปนิดนึงนักเรียนลองมองดูครับ จากทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากของเราเห็นพื้นที่ที่เป็น สีเขียวๆไหมครับ พื้นที่ที่เป็นสีเขียวๆ ตอนที่เราเรียนในเรื่องของปริซึม นะครับพื้นที่ส่วนนี้เราจะเรียกมันว่า หน้าตัด หรือฐาน นะครับเราจะเรียกมันว่าหน้าตัดหรือฐาน ในส่วนนี้ครับ ถ้าคุณครูขยายมันออกมา ถ้าคุณครูขยายมันออกมา นี่ มันจะได้เป็น พื้นที่ส่วนนี้เห็นไหมครับขยายออกมา เราจะได้ว่า ด้านกว้างเนี่ย สามหน่วย ใช่ไหมครับด้านนี้ด้านนี้สี่หน่วย จากการขยาย นะครับ ส่วนเนี้ย มันคืออะไรนะครับส่วนนี้มันคือ เราจะเรียกมันว่า ฐานหรือหน้าตัด อ่า เป็นสิ่งเดียวกันนะครับ เมื่อเรามาพิจารณาจากส่วนที่เป็นฐานหรือเป็นหน้าตัดตรงนี้ และดูจากในสูตรการหาปริมาตรของเรานะครับ ในส่วนที่เป็นกว้างคูณยาวตรงนี้นะครับ ความกว้างคูณความยาวเนี่ย มันคืออะไรครับ มันคือสูตรพื้นที่ สูตรพื้นที่ รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าใช่ไหมครับ ตรงนี้มันคือสูตร พื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้า สูตรพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้า ดังนั้นมันคือสูตรเดียวกันครับ มันคือสูตรเดียวกันกับการหาพื้นที่ตรงนี้ ใช่ไหมครับ พื้นที่ที่เป็นสีเขียวตรงนี้ครับ มันคือพื้นที่อะไร พื้นที่ฐาน ดังนั้นถ้าคุณครูเปลี่ยนในกรอบสี่เหลี่ยมตรงนี้ให้เป็นพื้นที่ฐาน เราจะได้อะไรออกมาครับ เราก็จะได้สูตรใหม่ออกมา เปลี่ยนจากกว้างคูณยาวตรงนี้นะครับ ที่คุณครูตีกรอบสี่เหลี่ยมตรงนี้ เปลี่ยนจากกว้างคูณยาวให้เป็นพื้นที่ฐาน จะได้ว่าคูณกับความสูง เห็นไหมครับ พื้นที่ฐานคูณความสูง อย่างตัวอย่างในข้อนี้ครับ พื้นที่ฐานตรงนี้ คือ สามคูณสี่ เท่ากับ สิบสอง ตารางหน่วย เรามาเปลี่ยนลงไปตรงนี้ครับ ปริมาตรก็จะเท่ากับ สิบสอง ตารางหน่วย คูณกับ ห้า หน่วย คำตอบเป็น หกสิบ ลักลูกบาศก์หน่วย คำตอบมันเป็นยังไงกันครับ คำตอบตรงนี้ มันเท่ากันนะครับ คำตอบมันเท่ากัน ดังนั้นเราจะสรุปอีกสูตรได้ ตรงนี้เลยนักเรียน คุณครูสรุปอีกหนึ่งสูตรให้ได้เลย ก็คือ การสูตรการหาปริมาตรอีกหนึ่งสูตรนะครับ ปริมาตรเท่ากับ พื้นที่ฐาน คูณความสูง ปริมาตรเท่ากับพื้นที่ฐานคูณความสูงนะครับ ตอนนี้เรามีสูตรปริมาตรสองสูตรแล้วคือ หนึ่ง พื้นที่ฐานคูณความสูงที่เราได้เรียนรู้ไปเมื่อกี้ และสูตรก่อนหน้านี้ที่เราเรียนรู้มาในตอนต้นก็คือตอนชั่วโมงที่แล้วก็คือ กว้างคูณยาวคูณสูงนะครับ เราจะได้ออกมาสองสูตร โอเคนะครับ ไปดูจากในแบบฝึกหัดเลยครับนักเรียน คุณครูให้ดูในแบบฝึกหัดหน้าหนึ่งร้อยเจ็ด หน้าหนึ่งร้อยเจ็ดนะครับ เขาบอกว่าให้แสดงการหาปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก นี่สีชมพูตรงนี้ โดยโจทย์นะครับ โจทย์เขากำหนดอะไรมาให้เราครับนักเรียน เขาไม่ได้กำหนดด้านกว้าง ด้านยาว ด้านสูงใช่ไหมครับ เขากำหนดมาเพียงแค่มิติด้านความสูง แต่อีกสิ่งหนึ่งที่โจทย์กำหนดมาให้มันจะเป็นพื้นที่ของนี่ครับ สีชมพูเข้มตรงนี้ พื้นที่สีชมพูเข้มตรงนี้กำหนดมาให้ ซึ่งพื้นที่สีชมพูเข้มมันคือพื้นที่ฐานนี่นะครับ คุณครูจะชี้ลงมาให้ดูเลย อันนี้คือพื้นที่ฐานนะครับ พื้นที่ฐานคือ หกสิบสาม ตารางเมตร เรารู้พื้นที่ฐาน รู้ความสูง หาปริมาตรได้นะครับ วิธีทำ ปริมาตรเท่ากับพื้นที่ฐานคูณความสูง ตรงนี้ง่ายๆเลยครับ พื้นที่ฐานโจทย์กำหนดมาให้แล้วคือ หกสิบสาม ตารางเมตร คูณความสูงคือ แปด เมตร หน่วยออกมาเป็นลูกบาศก์เมตร อ่ะ คูณกันออกมาครับ แปด สาม ยี่สิบสี่ ใส่ สี่ ทดสอง แปด หก สี่สิบแปด ตัวทดอีกสองเป็น ห้าสิบ คำตอบออกมาเป็น ห้าร้อยสี่ ลูกบาศก์เมตร เห็นไหมครับ ง่ายกว่าเดิมด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่าเราไม่ต้องนำกว้างกับยาวมาคูณกันแล้ว เขากำหนดเป็นพื้นที่มาให้แล้วนะครับ ไปดูในข้อสองครับ โห ข้อนี้ไหนอะฐานไม่เห็นฐานเลย ไม่เห็นเป็นฐานที่อยู่ด้านล่างเลย แต่เรามีพื้นที่กำหนดมาให้ที่เป็นฝาหน้าตรงนี้ หรือเป็นหน้าตัดด้านนี้นะครับ คุณครูบอกแล้วนะครับ ฐานหรือหน้าตัดมันคือสิ่งเดียวกันนะครับ ตรงนี้ถ้าเรามองเป็นรูปลูกบาศก์ตรงนี้ใช่ไหมครับ เรามีหน้าตัดตรงนี้ด้านหน้า เราสามารถพลิกได้ไหมครับ พลิกได้ไหม จินตนาการว่ามันพลิกลงมาด้านล่างนะครับ คุณครูจะวาดรูปให้ดูคร่าวๆเร็วๆนะครับ ถ้าเราพลิกออกมาแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ พื้นที่ฐานหรือพื้นที่ด้านหน้าก็จะอยู่ตรงนี้แหละ หนึ่งร้อย ตารางเซนติเมตรละ และด้านนี้ก็จะพลิกขึ้นมาใช่ไหมครับ เป็น สิบ เซนติเมตร อ่า เห็นไหม จินตนาการออกแล้วว่าตรงนี้ไงครับ ฐานด้านล่าง และฝั่งนี้ไงคือความสูง เข้าสูตรเลยนะครับ วิธีทำวิธีทำปริมาตรเท่ากับพื้นที่ฐานคูณกับความสูง พื้นที่ฐานตรงนี้โจทย์กำหนดมาให้แล้วคือ หนึ่งร้อย ตารางเซนติเมตร คูณกับความสูงคือ สิบ เซนติเมตร หน่วยเป็นลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับ คูณออกมาโหคำตอบง่ายมากเลย หนึ่งพัน ลูกบาศก์เซนติเมตรนั่นเอง โอเคไหมครับ ไปอย่างรวดเร็วในข้อสามเลย ทีนี้ อ้าว มันมาอยู่ด้านข้างแล้วครับ มันมาอยู่ด้านข้างแล้ว เห็นไหมครับ หน้าตัดหรือฐานตรงนี้ จินตนาการพลิกขึ้นมานะครับ พลิกขึ้นมาด้านนี้ เห็นนะ พลิกขึ้นมา รูปจะออกมาเป็นแบบนี้ครับ พลิกออกมาใช่ไหมฝั่งนี้ นี่ ฝั่งที่ระบายสีเขียวเข้มนี่ก็คือ พื้นที่ฐาน สามสิบหก ตารางเซนติเมตร และฝั่งตั้ง เราพลิกขึ้นมาแล้วใช่ไหมครับ ฝั่งตั้งนี้ก็จะ ยี่สิบ เซนติเมตร นี่ได้พื้นที่ฐานและ ความสูงออกมาแล้ว เข้าสูตรเลย วิธีทำปริมาตร เท่ากับ พื้นที่ฐาน คูณความสูง พื้นที่ฐานคูณความสูงครับ พื้นที่ฐานกำหนดมาแล้ว สามสิบหก ตารางเซนติเมตร คูณกับความสูงคือ ยี่สิบ เซนติเมตร หน่วยเป็น ลูกบาศก์เซนติเมตร คูณกันออกมาครับ เติม ศูนย์ สอง หกสิบสอง ใส่ สอง ทด หนึ่ง สอง สาม เป็น หก เป็น เจ็ด ตอบ เจ็ดร้อยยี่สิบ ลูกบาศก์เซนติเมตร ไปอย่างรวดเร็วใน หน้าถัดไปเลยนะครับ แบบฝึกหัดหน้าถัดไป นะครับ แบบฝึกหัดในหน้าถัดไป เขากำหนดมาให้เลย เขากำหนดมาให้เป็นโจทย์ปัญหาเลย ฮ่า สิ่งสำคัญในการแก้ปัญหาที่เป็นโจทย์ปัญหานะครับ ให้เรา วาดรูปครับผม ตรงนี้เขาบอกว่าแท่งคอนกรีตทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก มีพื้นที่ฐาน หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ตารางเซนติเมตร และสูง แปดสิบ เซนติเมตร โอ้โห มาเลยครับ แดงละกัน พึบ พึบ นี่ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก รู้ฐานแล้วใช่ไหม นี่เป็นความสูง อ่า เรารู้พื้นที่ฐานมาแล้วใช่ไหมครับ รู้พื้นที่ฐานแล้วคือ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ตารางเซนติเมตร และรู้ความสูงคือ แปดสิบ เซนติเมตร เข้าสูตรได้เลยไหมครับ วิธีทำ ปริมาตร เท่ากับ พื้นที่ฐาน คูณความสูง ข้อนี้พื้นที่ฐานคือ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ตารางเซนติเมตร คูณความสูงคือ แปดสิบ เซนติเมตร หน่วยเป็น ลูกบาศก์เซนติเมตร เติม ศูนย์ แปด สี่ สามสิบสอง ใส่ สอง ทด สาม แปด สอง สิบหก บวกตัวทดอีก สาม เป็น สิบเก้า ทด หนึ่ง แปด หนึ่ง เป็น แปด เป็น เก้า ตอบ เก้าพันเก้าร้อยยี่สิบ ลูกบาศก์เซนติเมตรนั่นเอง อ่า จริงๆข้อนี้ถ้าเราไม่วาดรูปเราก็พอจะจินตนาการออกใช่ไหมครับ ดูจากสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้ พื้นที่ฐานและความสูงตรงกับสูตรการหาปริมาตรของเราเลย สามารถหาคำตอบมาได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องวาดรูปเลย อ่า โอเค ไปในข้อถัดไปครับ แท่งไม้ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก นี่ มีพื้นที่ฐาน เห็นไหมครับ มีพื้นที่ฐาน สี่ร้อยแปดสิบหก ตารางเซนติเมตร และความสูง สิบแปด เซนติเมตร นี่วาดรูปมาเลยนี่ครูวาดรูปให้เลยนะครับ เป็นรูปคร่าวๆนะ นี่เห็นไหมครับ ส่วนนี้ พื้นที่ฐาน สี่ร้อยแปดสิบหก ตารางเซนติเมตร ครูขอไม่เขียนหน่วยนะครับ และความสูงตรงนี้ สิบแปด เซนติเมตร อ่ะ หาคำตอบเลย วิธีทำ ปริมาตร เท่ากับ พื้นที่ฐาน คูณความสูง พื้นที่ฐานโจทย์กำหนดมาแล้วคือ สี่ร้อยแปดสิบหก คูณกับความสูงคือ สิบแปด หน่วยเป็นลูกบาศก์เซนติเมตร ในข้อนี้นะครับ มาคูณกันไปเลยนะครับ สี่ร้อยแปดสิบหก คูณกับ สิบแปด แปด หก สี่สิบแปด สิบแปด ทด สี่ แปด แปด หกสิบสี่ เป็น หกสิบแปด ทด หก แปด สี่ สามสิบสอง ทด หก เป็น สามสิบแปด นะครับ ตรงนี้เป็นสี่ แปด หก บวกกันได้แปด แปดบวกหกเป็นสิบสี่ใส่สี่ทดหนึ่ง แปด แปด สิบหกเป็นสิบเจ็ดทดหนึ่งเป็นแปด คำตอบออกมาเป็น แปดพันเจ็ดร้อยสี่สิบแปด ลูกบาศก์เซนติเมตร นะครับ ในข้อถัดไป นี่ อิฐมอญเขามีรูปมาให้ด้วยนะครับ มีพื้นที่ฐาน เก้าสิบ ตารางเซนติเมตร ความหนา หก เซนติเมตร ตรงนี้คุณครูเคย อธิบายไปแล้วนะครับ ความหนามันคือสิ่งเดียวกันกับความ ความสูงครับ เป็นสิ่งเดียวกัน นะครับ ดังนั้นข้อนี้ลองตอบแบบไม่ต้องวาดภาพเลยคือ วิธีทำ ปริมาตร เท่ากับ พื้นที่ฐาน คูณความสูง พื้นที่ฐานตรงนี้โจทย์กำหนดมาเป็น เก้าสิบ ตารางเซนติเมตร คูณกับความสูงคือ หก เซนติเมตร หน่วยเป็น ลูกบาศก์เซนติเมตร คูณกันออกมาแล้วครับ หก เก้า เป็น ห้าสิบสี่ ตอบ ห้าร้อยสี่สิบ ลูกบาศก์เซนติเมตร คุณครูขอสรุปสุดท้ายนิดนึงนะครับ สูตรการหาปริมาตร ตรงนี้ที่เราได้เรียนไปนะครับ มันจะมีอยู่ด้วยกัน สอง สูตร คือ สูตรพื้นฐานที่เราเรียนมาแล้วคือกว้างคูณยาวคูณสูง นะครับ กว้างคูณยาวคูณสูง และอีกหนึ่งสูตรที่เราเพิ่มเติมเข้ามาคือเราขยายความของ สูตรกว้างคูณยาวตรงนี้ออกมา มองออกมาเป็นภาพเรามองส่วนที่เป็นกว้างกับยาวเนี่ยเป็นฐาน นะครับ และกว้างคูณยาวมันคือการหาพื้นที่ของฐานนั่นเอง นะครับ ดังนั้นสูตรการหาปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากเนี่ยก็จะมีสูตรคือ พื้นที่ฐานคูณกับความสูงได้ด้วยนะครับ นี่ สรุปสูตรปริมาตรอีกหนึ่งสูตรก็คือพื้นที่ฐานคูณกับความ สูง แล้วไปทบทวนในแบบฝึกหัดนะครับ แล้วมาพบพบกันใหม่ในครั้งต่อไป วันนี้สวัสดีครับ